นอนคนเดียว คุณนอนอยู่กับใคร คงเป็นคนที่คุณรักใช่ไหม
คุณว่าเมื่อไรค่อยเจอกัน
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาอัปเดตละครบู๊เรื่องใหม่นะครับผมอาจจะไม่ใช่ของช่อง เจ็ด ช่อง สาม หรือช่องวันนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงละครบู๊ของช่อง M O N O ยี่สิบเก้า Mono ยี่สิบเก้า นั่นเองนะครับโอเคก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ที่เอามาพูดกันจริงๆมันเป็นเรื่องบู๊ของค่ายอื่นนะครับผมของช่องอื่นเนี่ยไม่ต้องพูดก็ได้แต่ว่าต้องมาพูดเพราะว่านางเอกของเรานั่นคือเชียร์ ฑิฆัมพรนั่นเองนะครับหรือตะเภาแห่งคมแฝกของช่องเจ็ดนั่นเองซึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มารับบทเป็นนางเอกและได้มาบูด้วยนะครับเรื่องนี้นะครับผมก็ได้มาประกบคู่กับพี่อ้นสราวุธนะครับอ่ะโอเคยังไม่ได้พูดถึงชื่อเรื่องเลยใช่ไหมชื่อเรื่องนะครับผม The Kill List ล่าล้างบัญชีนั่นเองนะครับโอเคเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันจะน่าติดตามไหมก็น่าติดตามเหมือนกันนะเพราะว่าของช่อง Mono ยี่สิบเก้าเนี่ยเขาก็เคยสร้างเรื่องตีใหญ่เอาไว้นะครับตีใหญ่เนี่ยก็มีถึงสองภาคด้วยกันนะครับก็คือแล้วก็จะมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งหัวใจไกลปืนนะครับผมที่เอามารีเมคนะครับนั่นก็คือเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นหลายๆเรื่องที่แบบว่าน่าสนใจไงอ่ะแต่ก็น่าดูเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านเรื่องย่อนะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับเนื้อหาแล้วก็ผู้กำกับให้ฟังว่าเป็นใครนะครับเครดิตจากเว็บ ดารา ทู ดอท เน็ต นะครับโอเคครับนำแสดงโดยอ้นสลาวุธนะครับผมเชียร์ ฑิฆัมพรอ่ำอมรินทร์แพรเนตรชนกนะครับวิวนัทลิกานะครับเดวิดอัศวนนท์เดี่ยวชูพงษ์โหพี่เดี่ยวชูพงษ์เล่นด้วยนะครับแล้วก็นุ้ยเกษลินแวนชนินทร์นะครับผมผู้กำกับก็คือเฉลิมวงพิมพ์นั่นเองเฉลิมวงพิมพ์เนี่ยเคยมีผลงานกำกับในเรื่องภาพยนตร์เจ็ดประจันบานนะครับที่เคยดูไว้นะเมื่อประมาณโหไปสิบปีมาแล้วนะครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องย่อแล้วก็เนื้อหากันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ The Kill List ล่าล้างบัญชีได้นางเอกสาวเชียร์ ฑิฆัมพรมารับบทเป็นนักฆ่าฝีมือเยี่ยมที่สาวเชียร์เนี่ยบอกบู๊หนักที่สุดตั้งแต่เคยแสดงละครมาและประชันบทบาทกับรุ่นพี่อ้นสลาวุธรับบทนายตำรวจหนุ่มที่เข้ามาสืบค้นคดีจนได้เจอกันเรื่องราวเกิดขึ้นจากองค์กรลับ Black Mask ส่งแองจี้แองจี้นั่นก็คือพี่เชียร์นั่นเองนักฆ่าสาวที่มีฝีมือเก่งกาจไปชิงเอา The List จากเจมส์สมาชิกระดับสูงขององค์กรที่กำลังตีตัวออกห่างโดยปลอมตัวเป็นโสเพณีชั้นสูงเพื่อเข้าถึงตัวเจมส์อ่าอันนี้พี่เชียร์เนี่ยปลอมตัวเป็นโสเพณีชั้นสูงนะครับได้พบกับนีน่าโสเพณีอีกคนแองจี้เกิดความรู้สึกผูกพันกับนีน่าเพราะคิดว่านีน่าอาจจะเป็นน้องสาวที่เธอเข้าใจว่าตายไปแล้วตั้งแต่เด็กทำให้การชิง The List จากเจมส์ผิดพลาดองค์กรลับ Black Mask จึงสั่งเก็บแองจี้กับนีน่าแองจี้กับนีน่าได้รับการช่วยเหลือจากแซมก็คือพี่เอกพี่ก็คือพี่อ้นสลาวุธของเรานั่นเองนายตำรวจหนุ่มที่ทำคดีของเธอและรู้ว่าองค์กรลับ Black Mask มีเบื้องหลังที่น่าสะพรึงกลัวทั้งนี้นักฆ่าสาวกับนายตำรวจหนุ่มจึงต้องร่วมมือกันไขคดีแล้วก็ไขความลับขององค์กรนี้เพื่อเปิดโปงและค้นหาความจริงที่ว่าแองจี้ทำไม จึงต้องมาเป็นนักฆ่าอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องย่อนะครับผมเรื่องย่อเล็กๆน้อยๆนะฮะโอเคก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับผมที่น่าติดตามเหมือนกันนะครับเพราะว่าก็มีนักแสดงหลายๆคนเลยแล้วก็มีทีมบู๊แบบระดับระดับระดับเดี่ยวชูพงเนี่ยมาเล่นด้วยนะฮะก็น่าติดตามอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะก็บวงสรวงไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังรออยู่น่าจะอยู่ในช่วงกำลังถ่ายทำนะครับแล้วก็ออกอากาศเมื่อไหร่อันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าติดตามนะอ่ะวันนี้มาอัปเดตละครบู๊นะครับผมเรื่องใหม่นะไม่มีอะไรมากนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยละกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยละกันนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากๆเลยแล้วพบกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ที่ฉันต้องทนทั้งที่ใจนั้นมีน้ำตาเรามีความสุขตอนเรารักกันเธอมีฉันครึ่งหนึ่งในใจช่วยเลิกกับเขาได้ไหมเธอบอกไม่ได้เพราะเขานั้นดีถ้าพูดอย่างนี้คนเลวมันก็คือฉันคนผิดที่คิดมารักกันแค่เธอเท่านั้นต้องเลิกหวังทั้งทั้งที่รักต้องทำแค่ไหนทรมานเท่าไรไม่รู้กับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เดินต่อไปก็เจอทางตันจะกลับหลังหัวใจก็ทำไม่ไหวแม้ว่าเธอจะบอกว่ารักกันเท่าไรแต่หัวใจอีกครึ่งใบฉันขอได้ไหมเธอจะให้กันได้หรือเปล่า เธอพูดอย่างนี้คนแล้วมันก็คือฉันคนผิดที่คิดมารักกันแค่เธอเท่านั้นต้องเลิกหวังทั้งทั้งที่รักต้องทำแค่ไหนทรมานเท่าไรไม่รู้กับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เดินต่อไปก็เจอทางตันจะกลับหลังหัวใจก็ทำไม่ไหววันหนึ่งทนไม่ได้ต้องไปจากเธอ